东园一点红。
เออ ขอเหอะดอกเนี้ย เออ สวยอุ้ย
二条。
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะในพวกเกม Mahjong Ways สอง เกมนี้เป็นของค่าย pg นั้นเพื่อนไป พกทุนมา แปดร้อย บาทกดเทอร์โบ เปิดเบาๆได้ bet สิบ
可 以看到你的牌了哦。
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไปเลย วันนี้มากับดวงจัด ลื้อเว้ย
二条。
อุ้ยสวยครับ โอ้โห สุดจัด เปิดมาก็สวยเลย
ว้าว
ไปกันต่อ โอ้โห เริ่มว่าวแล้ว เริ่มว่าวแล้ว
三筒。
โห ต่อดิ ไม่ต่อ อะไรวะ
二条。
เออ สวยโอ้โห
二条。
โอ้โห โอ้ยฮะ ความรักความเมตตา อะไรวะเนี่ย
五条。
โอ้โห อะไรวะ
东园一点红。
เออสวย สวยดีอย่างเงี้ย เออ โอ้โห ไม่ตรงไม่ต่อ สวยอะไร สวยกี่โมง
二条。
โอ้โห
三筒。
เออ เพื่อนมาดิ ขอเหอะ เออ สวย ส่งท้ายได้สวยงาม สุดจัด ไปกันต่อ อ้าว หมดแล้ว ไปเบ็ดสามสิบ
东园一点红，五条。
ไหลดอกสวยป่ะ เฮ้ย เข้าเยอะอะไรครับเนี่ย โอ้โห เวลาของมันจริง ไปกันต่อ
东园一点红。
โอ้โห โคตรสวย อะไรอะ ขอแบบนี้อีกสักสองสามดอก
东园一点红。
ต่อดิเพื่อน
二条。
เออ ต่อไหม โอ้โห
五条，
ขอเหอะ
东园一点红，
เออ ขอเหอะดอกเนี้ย เออ สวยอุ้ย
二条，
เฮ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ต่อเหอะเพื่อน มาไหม แถมหน่อย
二条，五条，
โอ้โห อุ้ยแต่ดอกเมื่อกี้ยังติดตาอยู่เลยโคตรสุด สุดจัด
东园一点红，
อุ้ย ขอเหอะครับ
前
เออ สวย โอ้โห
筒，
เออ อุ้ยสวยดิ
二条，
โอ้โห มาขนาดนี้แล้ว อะไรวะ
筒，二条，
อุ้ย หลอกให้ดีใจแก แต่สุดจริงเพื่อนสุดจริง โอ้โห สุดจัด เบทห้าสิบสักสองสามที เฮ้ย เวลาของมันจริงๆตอนเนี้ย เวลาของมันจริงๆเพื่อน
二条，
ดูดิเบทห้าสิบ โอ้โห กดเบทไหนก็เข้าครับจังหวะเนี้ย
五条，
อุ้ย โอ้โห โอ้โห มาให้เสียว
五条，全中，
โอ้โห
筒，
โอ้โห ยังดี
五条，
โอ้โห
五条，三筒，东园一点红，五条，
โอ้โห โอ้โห ไปกันต่อ ส่งท้ายในเพื่อนขอสวย
东园一点红，
ๆสวยมากเลยยี่สิบห้าบาท
五条，五条，
โอ้โห
五条，二条，
เฮ้ย
四倍，
เฮ้ย
二条。
六倍。
โอ้โห โอเค ได้อยู่ วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า